้าพระฟ้องโยมแล้วประราชิกนี่บังสื่อให้อาจารย์สันติานิสรลดูให้หนึ่งล้านบาทเฮ้ยให้หนึ่งล้านบาทเฮ้ยให้หนึ่งล้านบาทโอ้ยกูมหัศจรเลอเกินใครบ้างนู่นนี่นั่นนะเขาเตรียมตัวแล้วเขาไม่ใช่แค่ว่าเออไปฟ้องเบียร์ฟ้องเบียร์เขาหมายถึงว่าใครอยู่ในขบวนการทั้งหมดอย่างเนี้ยเขาเตรียมหลักฐานไว้แล้วโอเคปัะมาณอ้าวให้หนึ่งนาทีได้หนึ่งนาทีเนะย ่างทีอืมบางทีโยมเปลงคลิปนะคุณเดี๋ยวลงเดี๋ยวจะได้เห็นเนี่ยสาพูดอะไรได้ไหมจะลงคลิปนะแน่เนี่ยไปลงคลิปไปลงคลิปเป้าหมายเป้าหมายปราชิกฟ้าฟ้องปลาชิกแปลมาที่เนี่ยเอามาก่อนเลยจะไปฟ้องเอามาไหมกูเปลาเลยเอาพ้าปลาชิกเดี๋ยวลงทูกวันเอามาก่อนเอ่อแปลใครมากไลยใครแบบฟ้าฟ้องโยมแล้วปลาชิกแปลมาเลยเดี๋ยวให้หนึ่งล้านเอาลงคลิปเอาลงแล้วเต็มตัว อาจจะพูดนะจะพูดนะแต่ตัวดูคลิปถ้าพระฟ้องโยมแล้วปราชิกนี่บางสื่อให้อาจารย์สันติานิสรลดูให้หนึ่งล้านบาทดูคลิปไปดูคลิปไปให้หนึ่งล้านบาทนี่เลยโอ้โหนี่มากเลยเนี่ยเนี่ยเขาส่งอันนี้มาเอาแคปด้วยแคปไว้ด้วยแคปให้อาจารย์ด้วยคนี่พูดมาแคปไปเลยแคปไว้แคปยังโอเคแคปแล้วนะแคปเลยเหลือไปยืนยัน่รโยมพูดแบบนี้นะแคปไว้แคปอาจารย์ดีนะแคปไว้นะ อ้าวเต็มตัว่เต็มตัวอะอ้าวหนึ่งล้านบาทนะใครสามารถไปเอาหนังสือพระไตรปิฎกพระวินัยของพระุทธเจ้านะอันนี้เรื่องพระวินัยนะไม่ใช่เรื่องกฎหมายเรื่องกฎหมายพระพุทธเจ้าอยู่แล้วถ้าบอกว่าภาพฟ้องโยมและปราชิกแปงเาสนเปิดให้หนึ่งล้านบาทไม่รลเล่นโอ้เราเล่นยังไงเลาตัวตนมีไม่ใช่วตานไม่ใช่ลอยๆอยไม่ใช่อะไรโปรไฟล์ทิปตัวตนมีไปดูในโปรไฟล์เจอ เขารู้หมดแล้วอยู่ที่ไหนเขารู้ทั่วบา้านทั่วเมืองให้หนึ่งล้านเลยนะถ้าพระไปฟ้องโยมแล้วปราชีกเก็บเอามาดูเออจริงอา้าวดูไปลงคลิปพรุ่งนี้เช้าลงคลิปต่คอยดูจะรอดูอยู่อา้าวรอดูอ่ะโหเลยมาสองนาทีแล้วกูไปมาเอาละพอแล้วมั้งแล้วสองนาทีแล้วนี่ไม่รู้ว่าเรามาดูเหพอ,อา้าปราชิกก็บเอามาดูไม่รู้ว่าจะจริงนี่เราคุยกันไม่ได้ว่วาอะไรคุยกันนะโยมอยม่างว่าแบบ ห้าแสนก็มีคาตอบอยู่ไหนน่ะเนี่ยห้าแสนยีงไม่จ่ายค่าะไรยไหนก็มีใครตอบเอามาที่เอามาตอบที่เอามาเนี่ยตรงไหนไปเนี่ยไปตรงไหนเลยแล้วให้เขา่ายด้วยวะเนี่ยอันเนี้ยคําตอบเนี่ยห้าแสนเนี่ยเออนะไม่มีใครตอบเลยไหนเอามาตอบนี่เอาเสืองมาเปิดที่มันจะพูด้อยใครพูดเต็มหมดนี่พูด้อยอาจารย์ก็พูดได้เอออาจารย์พูดได้โอ้หตาก่อนนี่นะอาจารย์มีเงินเป็นหมื่นล้านเนี่ยตาก่อนเป็นโอ้ยยิ่งใหญ่มากในโลกเนี่ย แล้วก็ว่าไปมึงพูดได้หมดอะใครก็พูดได้ใช่ไหมเออโนนีนัน,น,นพูดได้หมดเออเอาเพราะนั้นไม่ได้ต้องสื่อมานะต้องสื่อมาราศีธนูหลวงพี่จัดไปเลย <c oughs> เออนี่เป็นมหาเถราแล้วออมหาเถราแล้วนะลงมาเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหเหนื่อยมากชั่วโมงนึงเนี่ยโอ้นะเอาเตรียมตัวดูดคลิปไปลงดูคลิปไปลงนะท้าฟองโยมถ้าพมินายท้าประชิกให้หนึ่งล้านบาทต้องสื่อว่าเปิด หนึ่งล้านบาทน,นะลงคลิปเลยลงคลิปพวกนี้จะรอคอยดูนะอะไรอีกต่อไปเอาต่อไปนะแทนไทยจะหมดเวลาแทนไทยบอกรังสนุกเลยเออพวกนี้สองทุ่มแทนไทยแทนไทยปื้มสุกปื้มสุกแต่พวกนี้เจอกันใหม่ <c oughs> ไม่ได้รวยลูกซิ์ลูกซิ์เยอะลูกซิทธิ์หลายๆคนเนี่ยเขารู้ว่าอาจารย์ทำอะไรมีเหตุมีผลทําอะไรแล้วเนี่ยเขารู้ว่าอาจารย์ทอะไรเพราะอาจารย์หลาคนเลอเทอะเกะเรมัวสวะเ,เปื้อนผูดเพอเจอรนีไม่มีม อัจารย์พูดมีมีเหตุมีผลมีหลักมีการตามหลักวิชาการพระไทยพระไตรปิฎกลูกศิษย์ึงเข้าใจว่าจะทําอะไรแล้วก็ดูคลิปอยู่ตลอดทุกวัน <c oughs> เออเอาวันนี้ท่านเจ้าคุณเรียกเด็กเมื่อวันเสือนะเออใช่ใช่ใชแต่เจ้าคุณแต่คุณพิพิธเนี่ยท่านสุดยอดอยู่แล้วชอบท่านชอบท่านถูตกต้องนะมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควรนี่นะเอา้าโอ้ยเลยมาสามสี่นาทีแล้วเอาละพอละพอละ,อละเดี๋ยวพูดกันยาวแค่นี้ก็ได้คลิปไปลง u t u b e แล้วพุ่เนี้ เอาลงนะครุนี้ลงอาจารย์จะคอยดูนะนอืมก็เอามาดูนะโยม,ยมน่ยโยมอ่เ,ออเนี่ยเอออ่านชื่อหน่อยนะโยมนะอารจ,จะหวังดีความมุ่งมั่นนะสความสําเร็จนะเอามาดูนะต้องศึกษาให้เข้าใจจริงอย่างแก่ได้นะอันนี้เอามาดูนะเออเอามาดูแล้วกัน <c oughs> อาจารย์ที่พูดเนี่ยอาจารย์ก็ศึกษามาอาจจะศึกษาผิดก็ได้ถ้าพักเพราะนั้นอนาคามีไม่กลับอ่าโสดบาบันกับบรจเจดชาติแล้วแต่จะกลับ อาจจะกลับมาไม่ต้องครบเจ็ดชาติก็ได้สุรบันสกทา,ามีสุรบ,บันมันิด็กอีกชาติอืมสกตา,ามีเรื่อว่าชาติเดียวเรื่องไงเนี่ยสกตนะตจะจําให้ผิดตัวเลขชาติหนึ่งหรือสามชาติตอะไรประมาเนี่ยสกตสกตามีบางทีก็มาก็บมังไน่มีไม่มาบ้างก็มีนะเนี่ยเพราะนั้นก็เออนะสุรบันมีเมียได้ไหมครับสุรบันสุรบันมีได้มีได้อ่าคุณมินี่คุณมินี่ค,คุณมิลินนแตามนี้อืม ไม่ดึงน,นะหนึ่งพันปีนะเอาอาศรมันมีเมียได้มีเมียมีมีครอบครัวได้นะโอดะบ,บันนะชัทนที่สี่ขันที่สี่ศรัทธาพระธีระพระธีรวัตรเนี่ยขนที่สีจ่จตุชานเราจะรู้ได้ยังไงโอ้เรารู้ได้ปฏิบัติแล,ล้วเรารู้ได้ทำไมมีกิเลสไม่มีกสุลกรรมนะมริติเตศหรือแต่เอกาตาเนี่ยก็แล้วแต่ตุชานะานะทำศรัทธาพระธีรวัตรนะวรกองหรือแปลว่าอะไรไม่รู้ ชานสี่มันมีตรงนี้เราก็ต้องเรียอยตัวเราเองเป็นอะไรก็อธิบายกบอธิไา้หมดแต่ว่าอธิบายได้แต่คนที่รู้จริงคือตัวเราเรียกปัจจต่างเวทิตะโพวินยูหีนะวินยูชนฟังรู้ได้เฉพาะตนดังนี้นะเพราะฉะนั้นชานสี่ก็คือละสุปิติทธิ์แล้วแต่เอกตาปิติสุขละละแต่ตุตฌชานนะฌานสี่แตแล้วแต่เอกคตาเอกตาจิตไงและอยู่และเห็นอยู่นะว่ามีอะไรเกิดขึ้นในจิตแค่นั้นเองนะการเชื่อมจิตมีจริงไหมเชื่อมจิตมีมีเชื่อมได้เชื่อมได้แต่ก็ก็ท้าอยู่ดีไงท้าอยู่ว่าาาใครรสมถ แปอาหนังสือมาดูอ่ะเชื่อมจุตเจ้าไ่สอนเรื่องเชื่อมจิตหรือเชื่อมจิตก็ได้นะเอามาดูท้าอยู่เนี่ยนะท้าไปเชื่อมจิตเชื่อมได้เชื่อมได้แต่ไม่บอกว่าเชื่อมยังไงแล้วก็เชื่อมไม่ได้แล้วไม่บอกเราเชื่อมยังไงนะมันเชื่อมจิตได้ไม่ได้มันเป็นสองระยะเอาบันทึกบันทึกลงยูทูบเร็วๆบันทึกเร็วๆเออใส่รับสา่รับบันทึกเร็วๆเอาไปตีแผ่ต่อนะเร็วๆเชื่อมจิตเชื่อมได้แล้วก็เชื่อมไม่ได้ มันมีวิธีเชื่อมได้กับเชื่อมไม่ได้อยู่คู่กันนะมัน็นสองในยะอ่ารามาถามอาจารย์น,นักสิจะตอบแต่ไม่บอกว่าเชื่อมยังไงและไม่เชื่อมยังไงไม่บอกไม่บอกไม่บอกแกไปฟังรับเดี๋ยวเวลาขึ้นศาลก่อนเอาเวลาขึ้นศาลแล้วจะได้รู้มีคําตอบมาขึ้นศาลเสร็จคดีนู่นนี่เสร็จแล้วปั๊บทีเนี้ยแหละอ่าก็จะบอกแล้วว่าเออเชื่อมจิตอย่างไงไม่เชื่อมจิตอย่างไงอยู่ปัตตานดกหน้าไหนไม่อยู่หน้าไหนเออเดี๋ยวจะบอกจอิง เนี่ยเอาเอาเอาเลยดูด like, mm ูไปดูด hmm. ูไปไคิปไปเอาไปลงหนังกัร์ดหนังกัร์ดไม่เห็นจะคุยตองป่าเนี่ยคุยแล้วสนุกดีคุยแจะได้ไปเครียดไงคุยเดี๋ยวมันเครียดเนีเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวจะเครียดเอาครัามอยู่วัดไหนผมบอกไปเยอะแล้วอยู่สำนักโบกอำเภอเมืองชลบุรีนะมาได้เลยนะเอออยู่สำนักโบกอำเภอเมืองชลบุรีนะมาได้เลยนะมาเที่ยวมาหาได้เนี่ยนะ ไม่ได้เป็นสายใครอ๋อคุณคุณไม่ไม่แน่ใจนะอือก็เป่าว่าไปถึงคนที่เป็นสายมีอยู่นะคุณคุณคุณเจเอลอารีนะมาเอ่อไม่ไม่ถึงคนที่เป็นสายไม่ได้ไปถึงคุณเอลเจอารีเอ็นนะไม่รู้แปลอะไรภาษาจีนตกจิตนลินชิตลินหรือเปล่าลูกเจเจเจอะไรเจไม่เก่งกันนะเจตลินนะไม่เก่งนะไม่เก่งนะภาษากฤษต้องบอกเลยโมโหตอนเรียนโดดเรียนมากเลยภาษากีษเนี่ยตกซ้ำซ้ำชั้นแล้วก็ไม่ได้ด้วยติดลบติดลบ เพนนราะ L r e N, นั่นไม่ได้พูดถึงคุณคุณเจ r อลอนะไม่ได้พูดถึงพูดถึงว่าคนที่เขาคอยมาจับผิดเ่คาคำสอบสองว่าจะฟ้องเปียเรื่องอะไรความขันไหวภาพปีนเสาทนายธรรมราชอะไรอย่างเงี้ยเขามาหาความรับจากตรงนี้คนอื่นเนี่ยหาความรักกบจากเขาไม่ได้เ็าเลยเข้ามาตรงนี้ไงแล้วเสร็จแล้วก็เขาจะ,ะดูคลิปออกไปแล้วไปลง youtube ให้คนเขาดูกันเนี่ยนั่นแหละคือเป้าหมายนยเขาหลงเขาเรียกแผนซ้อนแผน